สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .สี่ นะครับวันนี้นะครับเรามาพบกับกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์นะครับกันอีกครั้งนะครับใน วันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันในเรื่องของโจทย์ปัญหาการคูณนะครับไม่ยากนะครับเราลองมาเริ่มเรียนกันเลยนะครับ ครับมาดูตัวอย่างโจทย์ปัญหากันนะครับโจทย์ปัญหาที่คุณครูยกตัวอย่างมาก็คือนะครับ วันลบ ผ่อนชำระเงินกู้ซื้อบ้านนะครับหกงวดนะครับงวดละ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับวันลบจ่ายเงินไปเท่าไหร่นะครับแน่นอนครับประโยคสัญลักษณ์นะครับเป็นการคูณแน่นอนนะครับก็ต้องใช้หกคูณด้วย หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับส่วน วิธีการคูณนะครับนักเรียนก็คงรู้อยู่แล้วว่าการคูณนะครับกับจำนวน นับหนึ่งหลักเนี่ยนะครับเราคูณไล่ไปทีละตัวเลยนะครับเอาหกคูณไล่ไปทีละตัวตั้งแต่หลักหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนนะครับเราก็จะได้คำตอบมานะครับ การคูณมีสมบัติการสลับที่นะครับเราสามารถใช้หกคูณกับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน หรือใช้ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน คูณหกก็ได้นะครับคำตอบเท่ากันนะครับเหมือนสองคูณห้ากับห้าคูณสิบนะครับคำตอบจะเท่ากันครับตัวอย่างที่สองนะครับร้านถ่ายเอกสารนะครับ สองพัน ถ่ายถ่ายเอกสารนะครับ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ชุดนะครับแต่ละชุดมีสามสิบสองหน้านะครับร้านค้าถ่ายเอกสารนะครับ ทั้งหมดกี่หน้านะครับก็คือประโยคสัญลักษณ์สัญลักษณ์นะครับเอามาคูณกันนะครับแล้วก็ใส่คำตอบมาได้เลยนะครับ ครับเรามาดูตัวอย่างต่อไปกันนะครับ โจทย์ปัญหานะครับเราควร จะวิเคราะห์โจทย์ให้เป็นนะครับอันดับแรกเราต้องวิเคราะห์โจทย์ก่อนว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้นะครับแล้วก็โจทย์ต้องการทราบอะไรนะครับเรามาดูกันนะครับ ตัวอย่างนะครับโรงเรียนสั่งซื้อโต๊ะคอมพิวเตอร์ห้าสิบแปดตัวนะครับราคาตัวละ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับโรงเรียนใช้เงินไปเท่าไหร่นะครับอันดับแรกเราดูว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้ครับ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือโรงเรียนสั่งซื้อโต๊ะคอมพิวเตอร์นะครับห้าสิบแปดตัวนะครับราคาตัวละ สองร้อยอ่า สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับแล้วก็สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบนะครับก็คือ สิ่งที่โจทย์ถามนั่นเองโรงเรียนใช้เงินไปเท่าไหร่นะครับก็นำมาคูณกันนะครับอย่าลืมนะครับคูณกันเลขสองหลักนะครับหลักสิบอย่าลืมเติมศูนย์ก่อนนะครับ แล้วก็จะได้คำตอบที่ถูกต้องมานะครับ ครับต่อมานะครับข้อต่อมาข้อสุดท้ายนะครับบริษัทจ่ายเงินค่าไฟฟ้าเดือนละ สามหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทนะครับภายใน เวลาสองปีนะครับคิดเป็น อ่า เงินกี่บาทนะครับหรือเท่าไหร่นั่นเองนะครับเราก็มาดูนะครับสิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือบริษัทจ่ายเงินค่าไฟฟ้าเดือนละ สามหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทนะครับภายในเวลาสองปีคิดเป็น ยี่สิบสี่ เดือนนะครับเราต้องแปลงนะครับแปลงจากปีให้เป็นเดือนเพราะว่าโจทย์ถามเดือนละนะครับเราจะมาตอบเป็นปีไม่ได้นะครับ อ่าฉะนั้นอ่าพอเราแปลงเป็น อ่าเป็นเดือนแล้วนะครับ จึงจะเอามาคูณกันนะครับ ก็จะคำตอบที่ถูกต้อง แต่ถ้าใครเอาสองมาคูณนะครับ เอาปีมาโจทย์ถามเดือนนะครับ แต่ตอบเอาปีมาคูณนี่ก็ไม่ถูกต้องนะครับ ต้องระวังโจทย์ให้ดีด้วยนะครับ อ่าเมื่อนักเรียนศึกษาคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ นักเรียนก็ลองทำแบบฝึกหัดนะครับ วันนี้สองหน้านะครับ หน้า ห้าสิบห้า หน้า สิบหก นะครับ เช่นเคยนะครับ ข้อเสนอแนะนะครับ นักเรียนก็ควรศึกษาคลิปนะครับควบคู่ไปกับหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ด้วยนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ฝึกทำด้วยตนเองบ่อยๆนะครับเมื่อไม่เข้าใจก็ทบทวนบทเรียนซ้ำนะครับ หรือดู YouTube เพิ่มเติมก็ได้นะครับ ตรวจนะครับ ใช้ปากกาแดงตรวจนะครับ แก้ไขคำตอบที่ผิดให้ถูกต้องด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ